ก็สวัสดีครับคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่206นะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับตัดมาฉากแรกนะครับเราจะเห็นถังซานลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ถือตีศูนย์เอาไว้อยู่ก็แสดงว่าถังซานได้ทำลายทักษะวิญญาณที่9ของพรหมยุทธ์พิชิตมารเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่า พรหมยุทธ์พิชิตมารได้กล่าวว่านี่คือพลังอาวุธของเทพอย่างนั้นเหรอตัดภาพมานะครับเราจะเห็นพรหมยุทธ์พิชิตมารนี่แหงนมองท้องฟ้าซึ่งมีถังซานลอยอยู่ผมก็สังเกตน้ำเสียงได้ว่าเป็นการตกใจหรือประหลาดใจอะไรสักอย่างอย่างรุนแรงเลยแหละเมื่อผมเห็นฉากนี้ผมก็เลยการันตีแล้วแหละว่าพรหมยุทธ์พิชิตมารได้พ่ายแพ้ถังซานไปที่เรียบร้อยแล้วภาพก็ได้ตัดมาอีกทีครับเป็นเหตุการณ์ที่2เราจะได้เห็นพรหมยุทธ์พิชิตมารได้นั่งคุกเข่าแล้วโดนเปลวเพลิงของดาบศักดิ์สิทธิ์แผดเผาอยู่นะครับซึ่งเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เชียนเซียได้ผ่านบททดสอบที่7นั่นเองนะครับระหว่างนั้นนางก็ได้กล่าวชื่นชมถังซานไปว่าถังซานเจ้าเป็นศัตรูที่ข้านับถือยิ่งนักก็แสดงได้ว่าพรหมยุทธ์พิชิตมารได้พ่ายแพ้ให้ถังซานแต่ก็หลบหนีออกมาได้ก็อันนี้ผมเคยสปอยคลิปที่แล้วนะครับเป็นตามที่ผมบอกจริงๆด้วยอันนี้นะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพรหมยุทธ์พิชิตมารถึงไปโดนชินหลินเสียลงโทษเอาได้ก็ จังหวะนั้นคือรอทำบททดสอบที่8อยู่นะครับพรหมยุทธ์พิชิตมารเข้ามารายงานเรื่องพ่ายแพ้สงครามที่เมืองชีลูให้เชียนเต้าหลิวได้ทราบแต่เชียนหลินเสียอยู่แถวนั้นพอดีนางก็เลยลงโทษไปตามระเบียบเอ๊ะทำไมไม่ไปรายงานปีปีตงก็ตำแหน่งโปรหิตจะขึ้นตรงเชียนเต้าหลิวอย่างเดียวเลยก็เพราะว่าเชียนเต้าหลิวเป็นหัวหน้าผู้อาวุโสตำแหน่งของเขาคือโปรหิตที่1เพราะงั้นไม่ต้องไปฟังคำสั่งขึ้นตรงกับองค์สังฆราชแล้วก็ตัดฉากมาอีกทีนึงนะครับก็จะได้เห็นฮูเรน่าเสียเย่เสี่ยวเหยียนเหมือนจะออกไปทำภารกิจอะไรสักอย่างเราจะเห็นได้ว่า ฮูเรน่าได้กล่าวถึงกับถังซานไปว่าบุญคุณครั้งนี้ต้องชำระแค้นให้จบสิ้นอะไรประมาณนี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าฮูเรน่าไม่คิดจะทำอะไรกับถังซานหรอกน่าจะเป็นเพราะหน้าที่ก็เลยพูดออกไปอย่างนั้นต่อหน้าคนอื่นแล้วก็ตัดภาพมาอีกรอบหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าหน้าไม้จูเก๋อได้เคลื่อนย้ายมาสถานที่ใดที่หนึ่งผมเหลือบไปเห็นทหารก็น่าจะเป็นเมืองชิงหลู่นั่นแหละครับที่พวกเขาได้ต่อสู้กันล่าสุดนั่นเองแล้วภาพก็ตัดไปเห็นราชาทั้งสองจักรวรรดิก็ได้เดินเคียงข้างกันก็ได้พูดคุยวางแผนต่อต้านจักรวรรดิวิญญาณยุทธนั่นเองครับก็น่าจะเป็นเมืองชิงหลู่นั่นแหละครับเพราะว่าผมเห็นวงเวียนที่เป็นพุน้ำที่มีอีกาบินผ่านไปอ่ะมันเห็นพอดีผมขอวิเคราะห์ต่ออีกหน่อยนึงระหว่างเจ็ดประหลาดแห่งเชษทำสงครามกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธถังซานก็ได้ฆ่าคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธไปมากมายทำให้ไปกระตุ้นเจตนารมณ์แห่งการสังหารเลยทำให้คนที่มี เจตนารมณ์แห่งการสังหารก็เลยเชื่อมต่อสื่อสารกันได้ทำให้หูเลน่ากับถังซานมาพบกันอันนี้น่าจะเป็นตรงตอนที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนแรกๆนะครับที่ว่าหูเลน่าจะออกมาทำอะไรสักอย่างก็น่าจะมาทำสงครามนั่นแหละครับหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นถังซานกับหูเลน่าได้ต่อสู้กับราชันแห่งการสังหารเอ๊ะทำไมราชันแห่งการสังหารถึงมาอยู่ในสงครามนี้ด้วยก็เพราะว่าหูเรน่าน่าจะไปฆ่าคนเยอะแล้วทำให้กระตุ้นเจตนารมณ์แห่งการสังหารอย่างรุนแรงแล้วทำให้ราชันแห่งการสังหารสัมผัสได้ก็เลยมาเจอกันประมาณนี้ครับเหตุผลที่ราชันแห่งการสังหารมาเจอสองคนนี้ก็เพราะว่าได้เล่นพิเรนอะไรบางอย่างเลยทำให้3คนนี้มาเจอกันอีกครั้งผมก็โอเคครับงั้นผมก็ขอจบสปอยการวิเคราะห์ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปสวัสดีครับ